ลึกมา
เออ
อืม
ตะกี้ก็เห็นถามว่าเอ๊ะแล้วทำไม อะไรนะครับ
เปล่า
อืม
<laughs> หนูเห็นอาจารย์พูดแบบว่าหลายโรคมากเลยที่เกี่ยวกับเป็นโรคระบาดใช่ไหมกับห่น้าร้อนใช่ไหม
อ่า ใช
ครับ
คะ
เพราะสิ่งที่น่าทึ่งในการดูแลโรคระบาดนะครับก็คือการทำยังไงโรคระบาดนี่จะเร็วมากจะเป็นภายใน1วันข้ามวันก็ตายอย่างครั้งที่แล้วที่คุณหมอมาบรรยายเรื่องของภาวะ
อืม
โรคร้อนและทำให้เป็นเกี่ยวกับทางด้านไข้หวัดแล้วก็ไข้แดด
อืม ครับหวัดแดดอ่า
เพราะไข้หวัดแดดเนี่ยคือตายไปได้ข้ามวันนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือการหยุดของการทำงานของอวัยวะต่างๆการขับเหงื่อฉะนั้นครั้งที่2ที่แล้วเนี่ยพออาจารย์หมอออกรายการก็จะมีท่านหนึ่งโทรมาเป็นสุภาพ
ไข้แดด อืม ครับ
ค่ะค่ะ
สตรี
ฮะ
เขามีอาการเหมือนกับเป็นไข้แดดเป๊ะเลยเขาก็โทรมารายการนะครับเพราะว่าเขากินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วก็
อืม ครับ
ปวดไปทั้งตัวไม่มีแรงไปหาหมอหมอก็ให้กินยาแก้ปวดแล้วพอเขาหลังจากรายการที่เขาโทรมาทันทีเนี่ยคุณหมอให้เขาทานแค่เพียงหลอด2หลอดนะครับข้ามวันเขาก็หาย
อืม ฮะ อ่า
จากอาการนั้นก็กลับมากินได้ปกติ
ครับ
นะครับนี่คือการที่ไม่ต้องสูญเสียพลังงานเพราะว่ากระเพาะก็หยุดทำงานอยู่แล้วแต่สิ่งนี้เข้าไปช่วย
อืม
อืม
เขาได้ 100% แต่สำหรับ
อ่า
อืม
เคสที่เป็นสะเก็ดเงิน
ค่ะ
นะครับเป็น10 ปีขึ้นไปนี่ถือว่าเรื้อรังอย่างมาก
อ๋อ
อืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยและเป็นผู้ใหญ่เนี่ยจำเป็นต้องทานคือวันละ4หลอด
รักษาไม่ได้แน่เลยอ่ะ อ่ะ
ครับ
เช้า2เย็น2 จะใช้เวลาประมาณอยู่4เดือนแต่ถ้าเป็นเด็กที่เป็นสะเก็ดเงินเด็กวัยเล็กๆเราจะให้ทานวันหลอดซึ่งผลตรงนั้นคือ8เดือน
อืม ครับ อ
นะครับ
แล้วเป็
ืม
ใน
นไงคะอาการของ
อาการเขาจะกลับมาหายปกติ
เหรอ
ยิ่งไปกว่านั้นสมัยก่อนที่อย่างที่คุณหมอบอกว่าเรนิคิวตันเนี่ยถูกยกย่องในวงการวิทยาศาสตร์ของฝรั่งเศสไม่ใช่เป็นของเล่นนะครับ
ครับ
ท่านสถาปนา100 ปีเลยด้วยซ้ำนะครับก็คือสมัยก่อนเนี่ยมีผู้หญิงที่บอกว่าเป็นโรคระบาดเนี่ยและผู้หญิงที่ท้องก็เยอะหัดเยอรมันหัด
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ต่างๆแต่ท้องเนี่ยคือเป็นกันทั้งเมือง
ครับ
แล้วพอเป็นกันทั้งเมืองปั๊บเนี่ยเด็กก็ตายแม่ก็ต้องตายแล้ว
ใช่
เขาก็ทำไงเขาก็ต้องเสี่ยงโดยเอาตัวนี้ฉีดเข้าไป
อืม อืม
ผลออกมาคือ90%นะครับคลอดลูกมาเนี่ยแม่ไม่ตายลูกก็ไม่ตายแต่ 10% เนี่ยลูกจะมีปัญหาเล็กน้อยแล้วก็ให้ลูกบริโภคต่อไประยะหนึ่งเด็กก็จะหายไปเหมือนกันจากโรคที่เป็น
อืมจากการค้นคว้าของนักวิทยาศาสตร์คนนี้เหรอคะที่
ใช่แต่ทำไม
น่ะ น้ำทะเลลึกอะไรเนี่ยเออ
ถูกปิด แต่ทำไมไม่ถูกเอามาเปิดเผย
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยเออ
อืม
นะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นของฟรีในสมัยอดีต
อ๋
อ่าใครก็
รัฐบาลเนี่ยเขาเปิด
อ
เข้าถึงได้
เป็นอนามัยศูนย์อนามัยเนี่ย60 กว่าแห่งในยุโรปและในแอฟริกานะครับและสนับสนุนโดยรัฐบาลแล้วพอเกิดสงครามโลกปั๊บเนี่ยวงการยาก็เกิดขึ้น
อืม
ทำให้มีอุตสาหกรรมยาถ้าทุกอย่างเป็นของฟรีอุตสาหกรรมยาก็เกิดไม่
ไม่
ใช
ได้
เติบโต่
ฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าทุกอย่างถ้าจะใช้เป็นการรักษาจะต้อง
โอ้โหอาจารย์เป๊ะ
อ่า
เอาไปฆ่าเชื้อ
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
สมัยก่อนจะไม่มีการฆ่าเชื้อแบบสเตอริไลเย็นนะครับไม่มีการฆ่าเชื้อแบบเย็นฉะนั้น
อืม ครับ
สิ่งนี้ก็ถูกเก็บเข้าห้องสมุดไป
อืม
นะครับห้ามใช้เพราะว่าไม่สามารถเอามาใช้ในวงการแพทย์ได้อีก
อืมความลับ อืมเขามียา
ครับ
นะครับแต่สมัยนี้เรามีวิวัฒนาการที่ล้ำลึกนะครับ
มาแล้ว
ครับ
อืม
สามารถทำสกัดสเตอริไลเย็นได้
เย
อ๋อ
สิ่งเหล่านี้ก็เลยถูกกลับนำมาใช้
่
นั่นแล้วก็เป็น
อ๋อเกิดขึ้นมาใหม่
ครับ
ในแคปเนี่ยเหมือนจะทรงแคปซูล
เนอะ
นะครับ
หรือเปล่าที่เห็นอยู่ในหลอด
หลายคนก็ถามอีกว่าทำไมหน้าตาน่ารัก
น่ารัก
นะครับเหมือนทรงจรวดนะครับ
อ๋อ
อะไรสักอย่าง
ครับ
ในศาสตร์สมัยก่อนเนี่ยเขาแม้แต่ฝรั่งเองนะครับ
ครับ
เขาจะไม่ได้ใช้คำภาษาฝรั่ง
นิ่งๆนะอาจารย์นิ่งๆนิ่งๆอ่ะ
เขาจะไม่ใช้ภาษาฝรั่งแต่เขาจะใช้คำว่า
อ่า ครับ
ชี่เขาจะไม่มีคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษ
อ่า
เขาจะใช้ว่าที่ออกแบบมาเนี่ยเพื่อเลียนแบบชี่ของธรรมชาติ
อ่า
ชี่คือประจุบวกและประจุลบในการไหลเวียนของนะครับ
ครับ
เรียกลิควิดในระบบของน้ำทะเล
ฮะ ครับ
ฉะนั้นเขามีการทดลองโดยการใช้เครื่องหรือการจับสถิติหรือกราฟว่าการที่ใช้เป็นบรรจุภัณฑ์แบบอื่น หรือไม่ใช่เป็นแก้ว สามารถดูแลคงประสิทธิภาพของเป็นรังค่าวัตถุข้างในภายในได้
อืม
100%ไหมปรากฏว่าไม่ได้
ครับ
มีแต่รูปแบบของชี่คือเลียนแบบธรรมชาติในการไหลเวียนซ้ายขวา
อ๋อ ครับ
แบบน้ำทะเลในการไหล
อ๋อ
นี่เหรอคะ
นะครับใช่ มันถึงจะคงความเป็น
อ๋อ
อืม
รังค่าวัตถุของมันได้ 100% อยู่ในแบบธรรมชาติ
ครับ
และสามารถเอามารักษา สมัยก่อนจะเป็นการฉีด แต่สมัยนี้เนี่ยสามารถเอาเป็นบริโภคได้
อ๋อ
นะครับนี่คือส่วนพิเศษของมันนะครับ
แล้วยังไงต้องทุบให้มันแตกเหรอครับหรือว่า
วิธีการใช้ก็คือใช้สติ๊กเกอร์อะไรก็ได้นะครับ
ฮะ
อุ้ยในนี้มีหลายแบบ
หั
อาจจะไม่ต้องหัก
กจุดหนึ่งนะครับ
อ่า
แล้วก็หักอีกจุดหนึ่งเวลาจะเทเข้าปาก
อ๋อเพื่อให้อากาศเข้ามันจะได้ถ่ายออกมา
นะครับแล้วก็ ครับและดีที่สุดคือดื่มเวลาที่จะนอน
ครับ
หรือดื่มเวลาที่จะทำสมาธิ
ก่อนนอน
อืม
สิ่งนี้อาจารย์หมอได้ส่งให้คนที่กลุ่มทำสมาธิก็บอกว่า
ครับ
สามารถทำสมาธิได้ลึกและเข้าถึงสติ
อ๋อ
อะไรทำไม
ฮะ
ได้เร็ว
มันทำไมไปอะไรขนาดนั้นอาจารย์
อันนี้คือหักแล้ว นะครับเวลาหักแล้วก็จะ
อ๋อ
มันเกี่ยวอะไรกับสมาธิอีกเนี่ย
เป็นอย่างนั้น นะครับ หักอันนั้นคือกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้าไป
ฮะ
อ่
ทดลอง
จริงป่ะ
า
นะครับ ในการเรียนสมาธิ
อ๋อหมายความว่าทดลอง
อ
ใช่
โอ้ยหนูก็ตืกใจว่าเอ๊ะ
ม
ครับ
อะไรเนี่ย
แต่นี่เราก
ที่นั่งสะเก็ดเงินอยู่
เออน่าสนใจ
ลับมาหัวข้อหลัก
ครับ
ของเราก่อน
นะครับในเรื่องของโรคระบาดนะครับ
อืม
อ่า
ว่าโลกร้อนทำ